ถ้าคุณทำออนไลน์อยู่นะคะ แล้วทำรูปยังไม่สวยรูปยังไม่ปังนะคะ คุณจะต้องมี 9 แอปพลิเคชันนี้ค่ะ แอปพลิเคชันแรกนะคะ นั่นคือ Phonto ค่ะ ที่เราไว้ใช้ทำตัวหนังสือสวยๆนะคะ จัดมุมจัดองศาอะไรได้สวยงามตามที่เราต้องการเลยค่ะ แอปที่ 2 Squarefit นะคะ สามารถที่จะทำรูปปรับแต่งรูปไม่ว่าจะเป็นขนาด 1 ต่อ 1 นะคะ ไว้ลง IG หรือว่าทำปก YouTube อะไรแบบนี้นะคะ ปกเพจ Facebook หรือว่าเพจที่เราไลฟ์ไปหรือว่าวิดีโอของเราก็ได้เหมือนกันนะคะ KineMaster ค่ะ ไว้ตัดแต่งวิดีโอ ตัดแต่งรูปภาพของเราใส่แอนิเมชันต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็น Pixabay ค่ะ Pixabay ไว้หารูปภาพสวยๆนะคะ แบบที่ไม่ติดลิขสิทธิ์แล้วก็ฟรีด้วยค่ะ แอปที่ 5 นะคะ นั่นคือ Magic Eraser ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นแอปฟรีเช่นกันค่ะ ไว้ลบพื้นหลังนะคะ ไว้ทำรูปภาพ PNG ค่ะ แอปที่ 6 ค่ะ นั่นคือ Line Camera ค่ะ อันนี้นะคะไว้ตกแต่งรูปภาพให้สวยตามที่เราต้องการได้เหมือนกันนะคะ จัดรูปภาพหลาย ๆ รูปไว้อยู่ในรูปเดียวกันทำได้ที่ Line Camera เลยค่ะ แอปที่ 7 นะคะ นั่นคือ Resize It ค่ะ ตรงนี้นะคะ ไว้ปรับขนาดรูปภาพค่ะ บางแพลตฟอร์มนะคะ ขนาดรูปภาพก็จะแตกต่างกันออกไป เราสามารถปรับขนาดของรูปภาพตรงนี้ได้เลยนะคะ โดยใช้แอป Resize It ค่ะ แอปที่ 8 นะคะ นั่นคือ Pinterest ค่ะ ตรงนี้นะคะ ไว้หาดีไซน์การตกแต่งรูปภาพ การหารูปภาพสวยๆนะคะ ก็สามารถดูที่ Pinterest ได้เลยค่ะ และแอปสุดท้ายนะคะ นั่นคือ Snapseed ค่ะ ไว้ปรับสีปรับแสงนะคะ หรือว่าใส่ตัวหนังสือก็ได้เช่นกันที่ Snapseed นะคะเพื่อไม่ให้พลาดเคล็ดลับดีๆนะคะ ในการจับเงินแสนบนโลกออนไลน์ก็ฝากกดติดตามกดหัวใจด้วยนะคะ และเดี๋ยวครั้งหน้าอ้อมจะมาแนะนำในเรื่องการใช้แต่ละแอปพลิเคชันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ